ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้าน ที่อยู่ทางใกล้ทางไกล มื้อนี้ก็มาคืออีกแล้วพี่น้องคือเก่า มาเก็บภาพบรรยากาศบ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง <coughs> ชีวิตงัวๆ ชีวิตคนเลี้ยงงัว คนมีงัวเขาว่า ว่าเป็นจั่งใดแล้ว ช่วงนี้ก็ไคแน่ดอกพี่น้อง หม่องเลี้ยงหลายเป็นตาหน่าย บ่อึดอยากคือ 2-3 เดือน เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาหั่น โอ้ย หาหม่องเลี้ยงก็บ่มี จักสิเฮ็ดจั่งใด หญ้าก็พอหญ้า พอตกมาเดือนนี้ พฤศจิกา เรียบร้อยเลย หม่องใดก็เกี่ยวเบิดพี่น้อง เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ เกี่ยวได้เกี่ยวดี เกี่ยวง่ายฮ้าย หม่องใดก็แล่นสากเอาสากเอาแล้วก็แล้ว โอ้ย สุดยอดเลย เทคโนโลยีปัจจุบันซุมื้อนี้ คิดฮอดสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา บ่ทันได้ไปไสดอก ป่านนี้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าว ง่อมๆ อยู่ในนา ข้าวน้ำซ้ำปลามีแล้วก็เลยเลี้ยงง่ายพี่น้อง ไคอยู่ หญ้ามันก็เต็มอยู่ เขียวเป็นตาหน่าย หม่องใดก็พออยู่พอกิน ก็สิสบายจักเดือนก็บ่ฮู้ละ ก็อย่ามัน ว่าแต่มันสบายจักหน่อย แต่ละโต ท้องเพะเลยแล้ว อาหารเกิดช่วงนี้ กินเอาลูกเอ้ย ยามมันบ่มีมันก็บ่มี ยามมันมีมันก็หลายโพด นำเอาบ่ทัน ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้งปานใดดอก แนมเบิ่งก็ได้ หาความเขียวเจออยู่ อีกจักหน่อย หาความเขียวพ้ออยู่ อีกจักหน่อยสิบ่เจอ หลังจากปีใหม่เลยนะ เดือนมกรา มกรา กุมภา มีนา เมษา อันนี้ล่ะก็สิแล้งคักล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อันนี้ก็พอมีน้ำอยู่ <coughs> ข้าวเกี่ยวออกก็ยังมีน้ำให้งัวได้กินอยู่ดอก ผมก็เจาะแอะแจะอยู่นำหมู่นี่ แต่ก็แปลกจังหนึ่ง หาปลาบ่เจอ จักไปไสเบิดปลา ที่จริงปีนี้น้ำมันบ่ท่วมท่งน่ะ ปลามูลก็เลยขึ้นมาบ่ได้สงสัย คันน้ำท่วมท่งก็สิไคอยู่ ฝนพอดีๆ บ่แล้งแล้วก็บ่หลายปานใด แล้งอยู่ก็แล้งบ่โดน พอได้อยู่ได้กิน แนมเบิ่งข้าวก็ฮู้ดอกพี่น้อง นาไผก็เต็มเลย ตากกันแซวๆ ช่วงว่าหั่น เพราะว่าช่วงยุคเฮ็ดนาทั้งถนน รถเกี่ยวให้แล้วเจ้าของก็หาตากกันทั้งถนนนั่น แตกแซวๆ อยู่ เฮ็ดนาสบาย บ่พอมื้อซ้ำ แต่ละท่งลงชั่วโมง ลงท่งบ่ถึงชั่วโมงซ้ำ คันของผู้ใดบ่ถึง 10 ไร่ แล่นสากเอาปึ๊ดเดียวแล้วจ้อย นี่จะมันเฮ็ดง่ายให้ เฮ็ดง่ายเฮ็ดขาด เฮ็ดง่ายเฮ็ดดาย เกิดมาก็ฮอนแต่พ้อ เฮาก็เกิดมาโดนแล้วล่ะ 60 กว่าปีแล้ว ยอมแพ้เทคโนโลยีซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ตะกี้มันเห็นในต่างประเทศเขาเจ้าเฮ็ดการเกษตรหลายปานใดมันก็เฮ็ดได้ ก็นึกว่ามันสิเก่งแท้วะ บัดที่ไหนได้ มันมีเครื่องมือซ่อย ก็คือจั่งบ้านเฮาปัจจุบันนี่แหละ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาซ่อยมันก็เลยไปได้ ลองให้มันเฮ็ดเองเบิ่งก็บ่ไหวกันแล้ววะ บัดนี้งัวห่างๆ พี่น้อง มันไปเลี้ยงไสแน่บุนี่ <coughs> มานี่คือสิมาประมาณสองคอก แตกสะน้ำมูกไปทางใดบุนี่ มื้อนี้เลี้ยงบ่ต้อมกัน โตไผโตมันนะมั้ง หม่องเลี้ยงมันหาง่าย บ่อึดบ่อยาก มันก็เลยไปไผไปมัน คันหม่องเลี้ยงหายากกัน มีแต่จุดนี้แหละ ที่หม่องเลี้ยงว่ามันมีหญ้าเขียวหลายๆ อยู่ โอ้ย นอนสบายแท้เนาะ ฮะ คือนอนสบายแท้ บ่หาใส่ท้องแหน่ติ หาใส่ท้องแหน่ ลุก ลุก ประมาณเดือนกว่าๆ ช่วงนี้ยังอยู่บ้านตูมอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านดอนตูม เดี๋ยวจักหน่อย ก็แล้วเวียกจักหน่อยกัน จั่งสิพาพี่พาน้องไปยามพี่น้องบ้านบงไต้อีกจักหน่อย ว่าหม่องเลี้ยงงัวเพิ่นไปจั่งใดแล้ว อันนี้หม่องเลี้ยงงัวบ้านดอนตูม บ้านเดียวกันกับบ้านน้อยดอนคองนี่แหละ บ้านน้อยดอนคองแยกออกมาอยู่อีกต่างหาก ก็เลยมาตั้งเป็นช่องบ้านน้อยดอนคอง บ่ได้อยู่ในหมู่บ้าน หม่องเลี้ยงเพิ่นสิดีบ่บูนี่ บ้านบงใต้ก็ได้ ก็สิคือๆ กันนี่แหละ สิเลี้ยงขึ้นโคกแล้วล่ะ ตั้งแต่กี้ก็ลำบากกันจัง ตั้งแต่รถแมคโครรถหยังเข้ามานี่ แนมหาธรรมชาติเก่าๆ บ่เจอเลยพี่น้อง แต่ตะกี้ก็ย่างแถวๆ นี้แหละ ไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็ได้ บัดนี้แนมหาคันนาก็บ่เห็น คันนาเพิ่นก็จักว่ามันไปทางใดแล้ว ปู๊นทางพุ้นพี่น้อง ไกลๆ พุ้น พอเอาเข้าไปแล้วก็เลยมีรถอัดเฟืองขึ้นมาอีก เทคโนโลยีทั้งนั้น ทันสมัย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปย่างส่องจักหน่อย ว่ามันอัดจั่งใด หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็หาเฟืองไว้ให้งัวพี่น้อง ก็เลยจ้างรถมาอัดเฟืองอีก ผู้ใดมีรถมีลา มีรถอัดเฟืองก็มีแต่เอากับเอาเงินก็ได้ ว่าแต่หาไว้มันหลายๆ มีเงินจ่ายหลายปานใด คันช่วงนี้บ่หาไว้ก็ช่วงพู้นล่ะมันสิลำบาก ช่วงเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนา กรกฎา สิลำบาก บ่มีหญ้าให้งัวกินอีก คันผู้ใดหาไว้มันก็โอเค นี่แหละพี่น้อง เป็นน้ำข้อนๆจังซี่ แทนที่ว่าสิมีปลาก็บ่มี เป็นปลานาน้ำ บ่มีคือเก่า แต่กี้ซั่น โอ้ย ไหลลัวลาลัวลาอยู่แล้วแถวๆนี้ แต่ฮอดสมัยแต่เป็นเด็กน้อย สมัยพ่อสมัยแม่เฮา เดี๋ยวนี้แล้วจัด สมัยอึดสมัยอยาก สมัยเงินบ่มีค่า มันก็เลยเป็นจังซี่ แต่กี้ก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเว้าพี่น้อง ว่าต่อไปในภายภาคหน้าสิได้ซื้อน้ำกินว่าซั่น ผู้เฒ่ามันคือเว้าถืก เฮาก็บ่เชื่อดอก เป็นเด็กน้อย ภาษาน้ำสิได้ซื้อเฮ็ดหยัง คิดอยู่ในใจอยู่ ยังบ่เถียงผู้เฒ่าดอกว่า พอมาตกมายุคนี้แม่นอีหลีเลย โอ้ย จักแม่นจังได๋จังเว้าถืกคักถืกแน่ว่านั้น คำผู้เฒ่านี่ถืกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ได้ซื้อน้ำกิน สมัยเสาออกดอก เฮาก็บ่ฮู้กันว่าเสาออกดอกคือหยัง กะลาว่าเสาซื่อ มันสิมีดอกมีหยังมาแต่ไส พอมาเจอจริงๆแล้วก็ฮู้แล้ว ฮู้สัจธรรมแล้ว โอ้ย มันเป็นจังซี่ เสาออกดอก กินไปลูกเอ้ย มันคือบ่อ้วนคือหมู่เขาล่ะ ฮะ มันเลือกกินซะแล้ว มันเลยบ่อ้วน อย่าเลือกเลยแม้ หญ้าหลายๆนี่นำเอา นำเอาโลด มาพี่น้อง พาไปเบิ่งรถอัดเฟืองจักหน่อย สมัยเงิน สมัยใช้แต่เงินพี่น้องเอ้ย คันบ่มีเงินซุมื้อนี้อยู่บ่ได้เลย บอกไว้เลย แนมหาหยังก็มีแต่เงินกับเงิน มันบ่แม่นสมัยพ่อสมัยแม่เฮา สมัยพริกอยู่เฮือนเหนือเขาว่า เกลืออยู่เฮือนใต้ ซุมื้อนี้แล้วโลด พี่น้องกันแท้ๆก็เอาไปของไปให้กัน ก็ยื่นแต่เงินให้กัน โอ้ย ยอมแพ้ ยอมแพ้ คันบ่เอาก็บ่ได้เงินก็ได้ มันจำเป็น แต่ว่าบ้านน้อยดอนคองก็พยายามหลบอยู่ หลบบ่ได้ หาพี่หาน้องมาขอบักพริกบักเขือ เอาไปป่นไปแจ่ว ส่วนมากเขาก็บ่เอาดอก มันก็บ่ไหว พวกก็ยื่นให้กันจังเลย เงินก็ได้ คันบ่เอาก็บ่ได้ กินไปลูกเอ้ย อีกจักหน่อยยังได้เข้าบ้าน <coughs> ทางนี้ก็คือจั่งล่ามไว้พุ้นนี่ก็ได้ ทางนี้บ่ล่าม อันนี้มันล่ามไว้ ก็สิล่ามตัวแม่ใหญ่ แล้วก็ปล่อยลูกน้อย มันเที่ยวดีนักจั่งซี้แหละ อัดเฟืองพี่น้องเอ้ย อัดเป็นก้อนเป็นก้อน สมัยพ่อสมัยแม่มันมัดเอา มัดเป็นโคน เป็นโคน ตื่นมายามเช้า ได้ล้อได้เกวียนแล้วก็ไปกับพ่อแล้ว แต่ก็ขี้คร้าน ขี้คร้าน แต่ว่าคร้านหยังอุบาทว์ตัวนี้ มันหนาวแล้วเด็กน้อยบ่อยากไปแล้ว มื้อนี้พัฒนาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็เลยมาเป็นจั่งซี้ แต่บ่เข้าใจคือกัน ว่ามันเอาเบิดบ่ ว่าเอาเบิดมันคือเหลือแต่ตอซากลากอยู่ อันนั้นมันมาแต่ไส ใช้ประโยชน์ได้หลายพี่น้อง เฟืองก็ได้ เอาให้งัวก็ได้ เป็นปุ๋ยก็ได้ แต่มันมี ดีเบิด จักมันเอาหม่องใดดอกกะดาย บ่เข้าใจมันคือกัน มันสิเอาหม่องนี้เป็นหม่องรถเกี่ยวไว้ นึกว่าจะมาตัดเอาใหม่นี่ บ่แม่นบัดที่ใดพี่น้อง เข้าใจผิด เนี่ย นึกว่ามันมาตัดเอาหม่องนี้ติซั่นดอก มันบ่แม่น สมพอวะ ตอมันคือสักลากคือเก่า บัดที่ใดมันหม่องหั้น หม่องรถเกี่ยวเขาเจ้าพ่นออกไว้ เข้าใจแล้ว นึกว่ามีเครื่องตัด ตัดอัดพร้อม ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ทำงานทำการก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย เก็บเงินได้หลายๆ จั่งซี้ล่ะบ้านเฮา เดี๋ยวมาใช้บ้านเฮา จั่งใดก็มีแต่เงินกับเงินพี่น้องเอ้ย เก็บไว้หลายๆ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ